สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการก้าวไกลไปกับกระทรวงการต่างประเทศกับผมอิฐคณินบุญประเสริฐครับ โดยในวันนี้นะครับผมอยู่ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ครับ โดยมูลนิธิมั่นพัฒนากระทรวงการต่างประเทศ มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับสถาบันเพื่อภาวะผู้นำอย่างยั่งยืน เปิดตัวหนังสือแนวความคิดของความพอเพียงนะครับ โดยแนวความคิดแบบพอเพียงนั้นนะครับ ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับการทำงานในหลากหลายด้านด้วยกันนะครับ ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะเป็นแนวทางในการนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต หนังสือแนวคิดของความพอเพียง ของขวัญจากประเทศไทยแด่โลกที่ไม่ยั่งยืน โดยสถาบันเพื่อภาวะผู้นำอย่างยั่งยืน ร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงได้เปิดตัวหนังสือเล่มนี้ขึ้น เพื่อนำแนวคิดนี้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสร้างสรรค์และมั่นคง ทั้งในระดับบุคคลและในระดับประเทศต่อไป ซึ่งการเปิดตัวหนังสือแนวทางของความพอเพียงในครั้งนี้ ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชน และบุคคลทั่วไปเป็นอย่างมาก โดยภายในหนังสือเล่มนี้จะประกอบด้วยมุมมองของผู้เชี่ยวชาญชาวไทย เกี่ยวกับการประยุกต์ใช้แนวคิดของความพอเพียง เพื่อทำให้เกิดผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด และในช่วงบ่าย ณ ห้องโลตัส โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ได้จัดการแถลงข่าวขึ้น โดยได้รับเกียรติจากบุคคลที่เกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้ มาร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนมุมมอง รวมทั้งข้อคิดเห็น ถึงการนำแนวความคิดแบบพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ทั้งในหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน จนประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม
ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ว่าการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการนำใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ รวบรวมข้อมูลที่เห็นผลที่เป็นรูปธรรมนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในภาคเกษตรนะครับ แต่ว่าในทุกภาค สังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของสิ่งแวดล้อม หรือการศึกษา การสาธารณสุข รวมทั้งการดำเนินธุรกิจด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นครั้งแรกที่เป็นการรวบรวมข้อมูล โดยมีศาสตราจารย์ Professor Gale จากออสเตรเลียนะครับ มาทำวิจัยแล้วก็รวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เขาได้ทำวิจัยร่วมกับนักวิจัยของฝ่ายไทยนะครับ โดยเน้นผลที่เป็นรูปธรรมในทุกสาขานะครับไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของสาขาเกษตรนะครับ
ท่านผู้ชมครับแนวความคิดแบบพอเพียงนั้นได้รับการยอมรับในระดับสากล และถูกนำไปใช้ในทุกสาขาอาชีพทั่วทุกมุมโลกนะครับ ดังนั้นเราควรที่จะเรียนรู้หลักวิธีการ และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปทั้งภาคสังคมและก็ภาคธุรกิจครับวันนี้หมดเวลาของรายการก้าวไกลไปกับกระทรวงการต่างประเทศแล้วนะครับ แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่อีกครั้งในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ